สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก คลิปนี้ก็มาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกถามมาว่าอยากรู้วิธีทำพื้นหลังฟอนต์ตัวหนังสือที่ contour มาแล้วให้ขอบมนๆนะครับ อันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับเกี่ยวกับการ contour outside นะครับ ก็คือการ contour นี่มันแล้วแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเขาถ้าขอบเขามนเวลาที่ contour ออกมา เส้นมันก็จะมนด้วย ถ้าขอบเขาเหลี่ยมนะครับ เส้นมันก็จะเหลี่ยมด้วยนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นฟอนต์ของลายที่เขาแจกฟรีเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันเหลี่ยมก็จริงแต่ว่าปลายเขามนเห็นไหมครับ เมื่อต้นกำเนิดมนไอตัว contour ก็เลยมนตามนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ถ้าเป็นฟอนต์นี้นี่ ต้นกำเนิดเขาเหลี่ยมนะครับ เวลาที่ contour ออกมาแล้วมันก็เลยเหลี่ยมนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ อย่างเช่นว่าเป็นเวอร์ชัน X7 ขึ้นใหม่นะครับ ใน Docker เขาจะมีเพิ่มเติมคือ Contour Corner ได้ว่าจะให้ corner มุมแหลม หรือว่า มุมแหลมแต่ corner มาเป็นมุมโค้ง หรือมุมแหลม corner มาเป็นมุมตัดนะครับเขาสามารถตั้งได้เลย ถ้าเป็นเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชัน X7 ขึ้นไปนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน X7 นะครับ ก็สามารถจะทำได้นะครับ ก็โดยเราที่เรา เอา ฟอนต์ตัวที่เราทำแล้วมันเหลี่ยมนะครับ ทีนี้เราอยากจะให้เส้น contour มันโค้งนะครับ เพื่อนสมาชิกก็แค่เบรกนะเบรกแยกออกมาให้มัน แยกออกมาเลยนะแยกออกมาต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นสีดำจะได้เห็นชัด แล้วก็ เราก็จะทำคนให้มันโค้งด้วยคำสั่ง round corner ของตัว โปรแกรมนะครับ อันนี้เราก็เริ่มจับ shape tool ก่อน แล้วก็ลบ node ที่ไม่จำเป็นออกไป โดยวิธีจับเส้นเอาไว้แล้วก็ reduce node ลง 3 นะครับ node ที่ไม่จำเป็นจะหายไป นะครับ พอเราลดเสร็จแล้วเราจะ contour ให้เราจะตัดมุมให้เขาโค้งนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกเปิด Windows Docker Fillet Scallop Chamfer นะครับ แล้วเลือก Corner ให้เป็นประมาณสักอย่างนี้นะครับ 1.3 มิลก็ดูจากขนาดของตัววัตถุของเรานะครับ กด Apply นะเขาก็จะ มุมเขาก็จะหมุนลงปึ๊ดนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้มุมมนมากๆนะครับ เราก็ตั้งเป็นสัก 5 มิลนะครับ แล้วก็ Apply มุมเขาก็จะหมุนปึ๊บเห็นไหมครับ จากมุมเหลี่ยมก็จะกลายเป็นมุมมนนะครับ ทีนี้ผมย้อนกลับก่อน ผมจะ Copy ขึ้นมา ตัวหนึ่งนะครับ Copy ตัวฟอนต์ขึ้นมานะครับทีนี้เราจะมาลองทำดูอีกวิธีหนึ่งที่ให้ได้ขอบมนเหลี่ยมที่สวยนะครับ ผมเอาตัวนี้ ลองทำดูก่อนนะครับเบรกนะครับ เบรกเสร็จแล้วก็เอาเส้นออกมา แล้วก็ สั่งให้เป็น fillet เป็น5นะครับ เราก็จะโค้งเห็นเราจะโค้งเลย แล้วก็ถ้าเรายังไม่ มันก็มีวิธีก็คือ เราทำเป็น2จังหวะนะครับจังหวะแรกก็คือทำให้ ขอบเล็กเข้ามนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ contour outside นะครับ contour outside ปึ๊บแต่ให้กำหนดให้เล็กๆ0เอาสักจุดเอาสัก1มิลแล้วกัน1มิลพอเราได้เราก็ arrange break แล้วเราก็จับเฉพาะตัวหนังสือ ที่เป็นจับเฉพาะเส้น contour นะครับ ให้โดนกด alternate แล้วกดทะลุลงไปจับ เส้น contour ถ้าเราจับโดนนี่มันตรงนี้มันจะขึ้นมาบอกว่าอ๋อคุณจับสีน้ำเงินอยู่นะครับ เราก็ทำการ fillet นะครับ fillet เล็กๆบางๆนะครับ ขนาดสัก 0.5ครับครึ่งมิลเลยนะครับปุ๊บนะ พอเราทำ 0.5ปุ๊บมันจะโค้งแค่นิดเดียวนะครับโค้งแค่นิดเดียวเลย ทีนี้เราก็ ค่อยทำการ contour outside นะครับ contour outside 10 มิลนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมนสวยกว่าการที่เราทำ มันการจะมนสวยกว่าการที่เราจะทำ fillet ตอนหลังเห็นไหมครับพอ fillet ปุ๊บมันปุ๊บไอ้ตรงมุมที่ควรจะแหลมมันก็โค้งไปด้วย แต่ตรงนี้ผมทำ2จังหวะ นะครับ จังหวะแรกผมทำ contour ขึ้นมาบางๆหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะให้มันมุมมันมนนิดเดียวนะครับ ผมจะ เข้าไปดูให้ดูนะครับ เราเอา arrange break ก่อน เบรก พอเบรกเสร็จแล้วเราก็มาจับตัวให้โดน ตัวสีน้ำเงิน ตัวนั้นนะครับ เราเปลี่ยนนะครับ มันจะมีขอบ มันจะเป็นขอบบางๆนะครับ นิดเดียวบางนิดเดียวเลยนะ เพราะว่าเรา contour ออกมาแค่1มิลเห็นไหมครับ ตอนแรกเหลี่ยม ตอนแรกมันจะเหลี่ยมปุ๊บเหลี่ยมเลย ทีนี้มันเป็นขอบแค่1มิลปุ๊บ ทีนี้การ contour outside ปุ๊บ มันจะรู้เลยว่าอ๋อ ดึง contour outside นะครับปุ๊บลงไป แล้วมันก็จะสวยนะครับ แล้วเราก็ ลบเป็นตัวแม่แบบนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เหลือแต่ตัวอักษร เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตัวอักษรที่มีขอบโค้งสวยนะครับ โค้งสวยเลย ในขณะเดียวกันถ้าเราเอาไปทำ fillet scallop chamfer ปุ๊บ มันจะมีจุดที่ไม่ควรโค้งก็โค้ง จุดที่ไม่ ควรจะโค้งก็ไม่โค้ง มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ก็คือทำ2จังหวะ จังหวะแรกก็ทำตรงสือบางๆบางๆ แล้วก็ทำ fillet บางๆนะครับ fillet บางๆ แล้วค่อยทำ contour outside นะครับเดี๋ยวจะ contour outside ให้เท่าๆกันได้ดู ง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรแบบ5 Contour outside 5เห็นไหมครับ มันจะได้เส้นที่ขอบที่สวยกว่าขอบที่สวยกว่า แล้วก็เบรกนะครับเบรกตัวนี้ไป พอเบรกเสร็จแล้วก็ เหลือแต่ขอบกับตัวมันเห็นไหมครับมันก็จะได้ ความจากเหลี่ยมเป็นโค้งได้สวยกว่าการทำ Fillet Scallop Chamfer นะครับ แต่ถ้าใครมี ใช้เวอร์ชัน X7 ขึ้นไปก็ลองกดปุ่มนี้ดูนะครับ ปุ๊บแล้วจะรู้ว่ามันสวยไหมถ้าไม่สวยก็จะใช้เทคนิคที่ผม บอกให้ฟังนะครับลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้ครับขอบคุณครับ